นั่นนั่นนั่นเอาจับจับหมายไว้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 โอ้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำหัวหินสามพันนามตอนนี้เขากลับมาเปิดแล้วนะครับ
ใช่ครับเรารีบมาเที่ยวเลย
เดี๋ยวเรา เรามาอัปเดตให้ดูว่ามีอะไรบ้างอ่านี่ที่นี่มีรถไฟให้นั่งด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูสถานีรถไฟ นี่ครับ สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ นี่ รถไฟ นี่ครับรถไฟจอดอยู่ตรงนี้เราต้องไปซื้อตั๋วอ่า ดูดิเขาจะวิ่งไปตามราง อ่าเฮ้ยเขาแนะนำว่าให้นั่งรถไฟก่อนแล้วก็ไปลงท้ายตลาดแล้วก็เดิน
ก็เดินขึ้นมา
เดินกลับขึ้นมาอ่ะซื้อตั๋วครับ แหม คนละสี่สิบบาท นั่งรอก่อนนั่งรอคนขับรถไฟก่อนนะครับ โอ้ ไปแล้วครับ สตาร์ทรถแล้วเคลื่อนตัวเคลื่อนตัวเคลื่อนตัว อ้าว
แถวอะแถว
เขาไปปล่อยเราข้างหลังเนี่ย
ใช่
แล้วเราสามารถนั่งกลับมาได้ไหม
ไม่เดินเที่ยวเล่นดีกว่า
เหรอ โอ้โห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 ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตีโค้งตีโค้ง โอ้ซิกแซกซิกแซกซิกแซก สนุกไหมสนุกไหมบีม โค้งแล้ว ว้าวว้าวว้าว โอ้ย ลุ้นต้นมะพร้าว เฮ้ยเหมือนเสียงรถไฟจริงๆเลยนะ โอ้ โอ้เห็นบรรยากาศ โอ้ ทางซิกแซกครับทางซิกแซกตรงนี้ โอ้โห ซิกแซกมากซิกแซกมาก โอ้ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีทุกคน โอ้โห นี่เราทะลุตลาดเลยอะทะลุตลาดเลยอะคิดดูดิ มีของกินขายเพียบเลย ว้าว มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยให้อาหารปลา นี่เรานั่งจากเชียงใหม่มาถึงแล้วหัวหิน ลงได้ลงได้ อ่า มาเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวกลับมาป้อนนมแพะ มีหมูด้วยดูดิ ลูกหมู ลูกหมูกินอะไรลูกหมู อืม เขาบอกว่าเนี่ยให้อาหารปลาเมซอนน่ะ เนี่ย
บี
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีอะไรอ่ะเนี่ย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 นี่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  นี่นี่อยู่ใต้วายอยู่นะห่างแดงๆเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใครจะให้อาหารปลามาซื้อตรงนี้ครับ
เอาไปผูกแล้วก็ย่อนไป
เดี๋ยวให้แม่บีทำการผูกก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะขึ้นมากินยังไงนะ มาเดี๋ยวเราลองดิ
กระโดดขึ้นมา
ลอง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 จุ่มขึ้นจุ่มขึ้นก่อน รอเขามาก่อน
กระโดดนะ
มาแล้วบีบีบีเดี๋ยว ยกขึ้นมาหน่อยมาแล้วมาแล้วกิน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 แล้วนั่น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 เยอะดิเยอะดิโอ้ยแม่ตกปลาแม่ตกปลา มันเอาไปแล้วโอ้โหโอ้ยหลุดยัง โอเคผูกไม่ผูกไม่ หมาสองตัวแล้วเนี่ย เอาไปไกลๆไปไกลๆอีกเยี่ยมอีก อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ้าวไม่กินน่ะล่นไปอีกแล้ว นั่นเอาเอาแล้วเอาแล้ว อ้าว
อันนี้น้องมิ่งก็ทำได้นะ
แสดงว่าบีผูกให้นั่นกว่านี้หน่อยหนึ่ง
ไม่เอา
อ่า
เราไม่ต้องส่งไหมเราโยนเราโยนลงไปเลยไหมขี้เกียจตก
รถไฟมาให้พี่นาวาตกพี่นาวาอยากตก เนี่ยเรานั่งลำนี้แหละมาครับ มีหลายขบวน
ติดกันแล้วดึงเลย
อ่ามันจะดึงหน่อยหนึ่งห้ามปล่อยหมายได้ขาดจุ่มขึ้นจุ่มขึ้นกัน อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอยู่เฉยอยู่เฉย อุ้ยลงลงไปหน่อยดิลงไปหน่อยกินไม่ถึง นั่นนั่นนั่นเอาจับจับหมายไว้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 โอ้ย ยังไม่หมดยังไม่หมดดีนะไม่ปล่อยหมายบีตกดิบีตกก่อน ตกเลยตกเลย
อ้าวแล้วพี่ว่า เราโยน
นั่นกินแล้วกินแล้วกินแล้วโอ้โหโอ้โหโหเยอะเยอะ เขายังตกไม่เลิกครับเดี๋ยวป้ากินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวกินนี่ นี่อยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ น้ำซุปนัวมาก หอมเลยอะ นี่ใครมานี่กินเลยร้านนี้
ใช่
อร่อยเนี่ย
น้ำซุปอร่อย
น้ำซุปอร่อยมากน้ำร้อนจีมีแรงแล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว ป้อนนมแกะก่อนสามขวดห้าสิบ เออสูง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 น้อยนะวะ นะวะสูงน้อย เออ โอ้ตัวนี้กินใหญ่เลยอะ
ดูตังดูตัง
ดูดแรงดูดแรง บีมแอนขึ้นบีมกระดกขวดขึ้นอ่ากินกิน
เดี๋ยวผมออกไปถ่ายรูปข้างนอก
ทำงาน ทำงาน เอาเอาเอาทำงานแล้วทำงานแล้ว อิ่มไหมนี่อ่ะ บีมให้ในกรงนาวาให้ในคอกอ่า นั่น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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
น้องใหญ่ยังครับพี่น้อง
กินโหดป่ะนาวา กินโหดนะ หมดอ่าโอเค บีมจับดีให้เขาหนี อ่านาวาจับไว้จับไว้จับไว้ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วจ้าอี
ไม่ยอมมองกล้องหันหน้าหนี
น่ารักอ่ะ
มันถังทองเลยอ่ะ
โอ้เจ้าทำไมอ่ะอิ่มเหรอ
มันถังทองอ่ะเวลาถ่ายแล้วหันหน้าหนี
เมื่อกี้วิ่งหนีแหละพอพอจะจับถ่ายรูปวิ่งหนีวิ่งหนี
ขาว
ถังทองถ่ายแล้วหันหน้า
ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็มีทางเดินนะครับมีปืนให้ยิงด้วย
แม่ถือแก้วอ่ะ
เด็กๆอยากยิงปืนมียิงปืนนะครับ
เขายอมเก็บตังค์
เอา เจ้าของร้านเป็น เอฟ ซี บีม ไม่ยอมคิดเงินบีม
นี่ครับใครผ่านมานี่มายิงปืนกัน
แล้วปกติราคาอะไรครับยิงปืน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อสามชุดห้าสิบบาทเนี่ยอ้าวไม่แพงอ่ะห้าสิบบาท อ่ะยิงปืนครับยิงปืน ชักง่ายใช่ป่ะ อ่า
นี่ใครยิงได้เห็นปะเขาจะมีเนี่ยแลกรางวัล
อ่า อ๋อนี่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 มีแลกรางวัลด้วย เอ้า อุ้ย เกือบล้มเกือบล้มโอ้มันกันใหญ่อ้าวนี้สบายเลยแม่ไม่ต้องดึงปืนให้แล้ว บีมบอกว่าเบา โอ้ยเกือบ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  อ้ายเกือบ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  อ้าวล่นไปแล้วพ่อค้าให้ลูกมาเยอะมากครับ อ้าวบีมยิงล่วงไปแล้ว อ้าวอาวาล้มอีกแล้ว คุณไม่เอาปืนลงมาข้างล่างอะมันสูงเกิน อ้าวล้มล้มอีกแล้ว
หมดแล้ว
เอ้ยเกือบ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 หมดพอพอพอแลกพวงกุญแจได้
อ้าว
ให้สองพวงเลยครับ
พี่เขาให้แจ
อ่ะ นี่
สองพวง
เนี่ยมาฝั่งนู้นก็มีนะ
พ่อค้า เอฟ ซี บีมไม่ยอมคิดเงินเราด้วย
เอาเรื่องพวงเงียได้เลยลูก
นี่พ่อค้าจะขาดทุนไหมครับ
ให้พี่บีมแล้ว
อ่ะ
เป็ด
เอาบีมาเป็ด
นาวาวตัวอะไรครับ
นะ
เย้ขอบคุณครับ
ครับ
นาวาอะไร
แล้วหยิบไปหยิบให้พี่เขา
อ๋อ
อ๋อกระเป๋าซูเปอร์แมน
โอ้โห
ให้คุณไปถือถือ
ขอบคุณครับอ่านะหนึ่งสองสามขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม
โอ้ให้เขาเกียบอีกเหรอ
นี่อันนี้นี่ร้านน้องเองครับ
อ๋อขอบคุณครับ
รับหน่อยลูก
หนึ่งสองสามอย่าลืมมาอุดหนุนข้าวเกรียบเห็ดหอมบ้านอัญชัน
ชิมได้ลูกน้องชิม
เอามาชิมชิมชิมครับชิม
ก่อนรีวิวได้เลยลูกรีวิวหน่อย
อ่า
ชิมให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ชิมครับชิมครับ อ่า
อันนี้รสอะไรคะ
อันนี้รสเห็ด
เห็ดหอมครับรสดั้งเดิม
หอมครับกรอบอร่อยด้วย
อ่า
อร่อยไหมคะ
เด็กกินได้นะอร่อย
เรามีหลายรสชาติเลย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้มัน
อันนั้นมัน
อ๋อมันม่วงอ่ะอ่ะมันม่วงต้องชิมต้องชิมอ่าชิมชิมชิม ชิมมันม่วง
อืม อร่อย
หอม
เราจะวัตถุดิบครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยครับ
ใครผ่านมาแวะมาได้ร้านนี้
ข้าวเกรียบบ้านอัญชันครับที่ตลาดน้ำสามพันนาม
อืม เนี่ยให้พ่อค้าแม่ค้าฝากร้านหน่อยครับอ่ะครับฝากร้านได้ฝากร้านได้
อ่าข้าวเกรียบบ้านอัญชันครับอยู่ที่ตลาดน้ำสามพันนามครับ
อืม
เปิดทุกวันนะครับ อ่าเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับ
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเปิดทุกวัน
ครับแล้วมีสิบมีสิบรสชาติครับ
อ๋อสิบรสชาติ
ใช่ครับ
ชิมก่อนซื้อได้
ใครอยากกินรสไหนก็
นี่นี่นี่อันนี้ชิม
เนี่ยครับเขามีกระปุกให้ชิม
แต่เมื่อกี้ป้าชิมแล้วอร่อยจริง หอมอร่อย
กรอบกรอบ
กรอบ
ครับ
อืม
ทอดกันใหม่ๆครับทอดวันทอดวันต่อวัน
อืมครับขอบคุณนะครับไปก่อน
สวัสดีค่ะขอบคุณนะครับ
อ้าวไป
เด็กกินใหญ่เลยเอา
ไปขอบคุณครับ ไปเดินกันต่อนี่ฝั่งนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว ครับ
พี่ต่อย